สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแกะจุดเข้าอาจารย์ของผมกันต่อนะครับ ซึ่งคลิปนี้อาจารย์เขาเข้าคู่เงินปอนด์เยนไปนะครับผม เล่น sell นะครับ เป็นจำนวน 5 หลอตนะครับ วันที่ 20 เดือน 4 นะครับ 2021 นะครับผม ก็เหมือนจะออกที่บริเวณทุนไปนะครับ ประมาณ 62 ดอลนะครับ หรือว่า 2,000 กว่าบาทนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับ ผมเซตไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม ก็ไปดู time frame day ก่อนนะครับ time frame day ก็จบ bullish นะผม เบรกแนว เบรกปลายไส้บริเวณนี้มานะครับ แล้วก็ลากขึ้นมานะครับ เราดู time frame 4 ชั่วโมงนิดนึง 4 ชั่วโมง ยังไม่จบแท่งนะครับผม แต่ว่า จ่อเบรกบริเวณ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ดู 1 ชั่วโมงนิดนึง โอ้1 ชั่วโมงสวยนะครับ จบ doji นะครับผม ก็ถ้าเบรกตรงนี้ไปได้นะครับ มีโอกาส impulse ลงไปนะครับ แต่ว่าเราอย่าลืมนะครับว่า เขายังไม่ออกจาก กรอบนะครับผม เห็นไหมแท่งนี้เขาลงไปแหย่นะ แล้วเขาก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็แท่งถัดมานะครับ เขาก็ยังไม่จบแท่งนะครับผม นั่นหมายความว่าช็อตนี้มีโอกาสเสี่ยงสูงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป้าเรา มีโอกาสโดนไส้แล้วก็เด้งนะครับ เนี่ยต่อให้ลงมาไส้นี้เป้าเราก็ ไม่ถึง 150 จุดนะครับ แค่ 100 จุดเท่านั้นนะครับ ก็มีโอกาสเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เขา ออกบริเวณทุนไปนั่นเองนะครับสำหรับช็อตนี้นะครับผม ตอนนี้เรา มองว่าจังหวะนี้นะครับ ถ้าเบรกตรงนี้ไปได้นะครับ มีโอกาสลงต่อนะครับ เพราะว่าเป็นช็อต impulse นะครับ ทีนี้เราไปดู time frame 30 นาทีกันนะครับผม ไง time frame 30 นาทีนะครับ แท่งนี้ยังไม่จบแท่งนะครับ เราจะเห็นว่าเขาเข้าบริเวณนี้นะครับ ยังไม่เบรก ปลายไส้ของ time frame 1 ชั่วโมงเลยนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะลุ้นให้ลงไปเติมไส้ซ้ายมือตรงนี้นะ แต่ก็เป้าสั้นมากนะครับผม 90 จุดเท่านั้นนะครับ ประมาณ 90 จุด 100 จุดนะครับ ก็ถ้าเบรกไปได้นะครับผม ช่วงเวลาที่เขาเข้าก็เป็น 15:17 นาทีนะครับ เราดู time frame 15 นาทีหนึ่ง จะเห็นว่า time frame 15 นาทีนะครับ เขาเบรกออกจากกรอบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ นี่นะครับแท่งนี้นะครับเขาเบรกออกจากกรอบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเขาก็จบไม่มีไส้ทางด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรรอให้เขาขึ้นมาทำไส้แบบนี้นะครับ แล้วค่อยกลับไปเบรกนะครับ เพื่อที่ว่าจุด stop loss เราจะชัดเจนนะครับผม ก็คือบริเวณปลายไส้นั่นเองนะครับ จังหวะนี้เขาก็ขึ้นมาทำไส้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวจังหวะนี้เบรกไปแล้วเนี่ยเป็นช็อตเข้าของเขานะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้บนปลายไส้ทางด้านบนนะครับอันนี้ก็จะกว้างนิดนึงเพราะว่า เผื่อ spread นะครับ แบบเขาขึ้นมากระตุกแล้วก็ลงไปต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้อง เผื่อนิดนึง แต่อย่างที่บอกนะครับจังหวะนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับตรงที่ว่า เป้าค่อนข้างสั้นครับเนี่ยเขาเพิ่งบวกมาเท่าไหร่60จุด เนี่ยเดี๋ยวก็จะเด้งแล้วแหละ นี่นะครับ เนี่ยติดแนวรับเต็มไปหมดซ้ายมือ จบแท่งแล้วครับผม ได้มาประมาณ 60-70 จุดเท่านั้น เหมือนกำลังจะเด้งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่าซ้ายมือนะครับ จังหวะที่เขาเข้านะเขายังไม่เบรกแนวรับซ้ายมือนะครับแต่จังหวะนี้เขาก็จบสวยนะครับจบข้างล่างแนวรับนะครับ ก็เขาก็คงลุ้นให้ลงไปต่อนะครับผม แต่ช็อตนี้ เราจะเห็นว่าแท่ง15 ทีแท่งนี้นะครับเขาจบ doji นะครับผมนั่นหมายความว่าการที่เขาจะลงไปต่อนะเขาไม่ควรกลับมาเบรกปลายไส้ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นจุด stop loss ที่ดีนะครับผม เนี่ยจังหวะนี้เขาเบรกมาแล้ว เราก็ต้อง ออกแล้วนะครับผม เรียบร้อย ขึ้นมากินแล้วก็ลงไปต่อ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมองว่าจังหวะนี้ด้วยความที่ ซ้ายมือแนวรับค่อนข้างเยอะนะครับแน่นเลยแหละดูดิ ค่อนข้างแน่นนะครับทางที่ดี รอเขาหลุดตรงเนี้ยเล่นตรงเนี้ยโล่งกว่านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมองว่า เป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับพี่ๆคนไหนที่ กำลังฝึกเทรดกราฟเปล่านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ